บริษัท SkinTogether จำกัด SkinTogether คือโรงงานผลิตสินค้าสกินแคร์ บริหารและดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญและมากด้วยประสบการณ์เฉพาะทางมากกว่า สิบห้า ปี ดำเนินธุรกิจในรูปแบบ OEM โดยเฉพาะ เป็นโรงงานที่มีการทำวิจัยที่สอดคล้องเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและจุดเด่นที่แตกต่างจากสินค้าที่มีอยู่เดิมในท้องตลาด การคิดพัฒนานั้นมีการทดลองทดสอบประสิทธิภาพ และเป็นสูตรที่ลงตัว มีมาตรฐานของตัวเอง ตอบโจทย์ทุกความต้องการในการเริ่มต้นสร้างแบรนด์ เพียงบอกความต้องการและงบประมาณการลงทุน SkinTogether เราเป็นมากกว่าโรงงานผลิต เพราะเรามีบริการสร้างแบรนด์ครบวงจร คอนเซปต์ของโรงงาน Innovative and Development Products ผลิตสินค้าสกินแคร์ที่มีนวัตกรรมและการพัฒนาใหม่ ราคาจับต้องได้เพื่อสร้างอาชีพให้กับทุกคน จุดเด่นของโรงงานสร้างแบรนด์สินค้าด้วยการพัฒนาสูตรทุกตัว ในขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่น บาท ปรึกษาและให้คำแนะนำอธิบายเกี่ยวกับสินค้าที่สนใจ พร้อมจุดเด่นของสารสกัดที่ใช้ในสูตร เพื่อตอบโจทย์ในสินค้าการตลาดของแบรนด์ ถึงขนาดของบริษัทจะเล็ก ด้วยนโยบายการบริหารงานตามแนวทางของนักวิชาการ ปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเครื่องสำอางและธุรกิจ จึงมั่นใจได้ในคุณภาพมาตรฐาน ตามหลักวิชาการและตอบโจทย์ความต้องการของตลาด OEM และ ODM Skincare กลุ่มสินค้าที่รับผลิตแบ่งเป็น สาม ประเภทหลักคือ หนึ่ง สกินแคร์ อาทิเช่น Cleansing Moisturizing Whitening Anti-Acne Anti-Wrinkle Sunscreen สอง Personal Care อาทิเช่น Body Lotion แชมพู Conditioner Hair Treatment Glycerin Soap Liquid Soap Toothpaste และ Feminine Cleanser สาม Spa Product อาทิเช่น สครับสูตรต่างๆ มาร์คสูตรต่างๆ และ massage oil เครื่องหมายการันตีและรางวัลที่โรงงานได้รับ ในปี สองพันสิบเก้า รางวัลนักวิจัยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางดีเด่น สาขาสกินแคร์ระดับอาเซียน และในปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับคัดเลือกโครงการต่อยอดรากฐานวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมไทย สู่ตลาดความงามโลก Thailand SME Step Up to World Beauty Market เพื่อทำมาตรฐานระบบอาเซียน จี เอ็ม พี มั่นใจวางใจวางแบรนด์คุณให้ SkinTogether ดูแล สนใจจองคิวผลิตหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม สอง สี่ Facebook SkinTogether รับผลิตครีมสร้างแบรนด์